ขอให้สังเกตดูให้ดี ควรจะ รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นนี้ให้ถูกต้อง แล้วเราก็จะชำระชะล้างให้จิตใจ ให้ มีความถูกต้อง ในความมีใจบุญสุนทรทาน ถ้า มีความยึดมั่นถือมั่นในทางผิดพลาด ผิดพลาดจาก ความหมายที่ถูกต้องแล้ว ความมีใจบุญสุนทรทานนั่น ก็จะกลายเป็นอันตรายขึ้นมาได้ ความมีใจบุญสุนทรทานที่ได้อาศัยความยึดมั่นถือมั่น มี อำนาจหรือนำมาซึ่งผลอันใหญ่หลวงอย่างไร มันก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาด เกิดกิเลสเกิด ความทุกข์ได้มากมายเท่ากัน นี่ขอให้ จัดการกับสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นนั้นให้ถูกต้อง